สวัสดีครับป่าพัดนะครับ วันนี้ป่าพัดมาอยู่ที่บ้านสวนดงละครนะครับ เป็นโครงการสำหรับ ที่ ในแนวบ้านสวนเกษตรนะครับ ที่นี่วันเสาร์นี้เราจะเปิดให้ทุกท่านเข้ามาชมที่ดิน ถ้าท่านสนใจจริงๆได้สามารถเปิดจองได้ทันทีนะครับ นี่คือบรรยากาศของ บ้านสวนดงดงละครของเรานะครับ ผมอยากจะให้ดูบรรยากาศ เป็นหมู่บ้านที่ดงละครเนี่ยอยู่ใกล้กับที่ดินแปลงนี้ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรเองนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ในอนาคตเนี่ย น้ำประปาจะแรงมาก แล้วก็ที่สำคัญไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าขนาดสามสายหรือเป็นเขาเรียกว่าไฟฟ้าสามเฟสเนี่ยก็อยู่ที่นี่ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับของบ้านสวนดงละครที่นี่นะฮะ ดูถนนหนทางดูสภาพ หน้าแปลงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณความความลึกของแปลงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าเมตรนะฮะ ถนนกว้างมากๆนะฮะถนนกว้างที่นี่กว้างประมาณแปดเมตรนะครับแล้วก็เราจะยกให้เป็นที่สาธารณะนี่คืออยากให้ดูบรรยากาศสดๆเลยเดินนะครับ ถนนเราเตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ ถนนที่ผ่านหน้าแปลงเป็นถนนทางหลวงชนบทนะฮะขนาดกว้าง แปดเมตรนะครับ จะมีไหลทางข้างละเมตร ที่ดินตรงนี้เนี่ยห่างห่างจากถนนสามศูนย์เจ็ดหกก็คือถนน นครนายกบ้านสร้างอยู่ประมาณสักสามกิโลนะครับ แล้วก็เส้นทางเส้นนี้กำลังขยายถนนเป็นถนนสี่เลนตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะครับเราจะให้ทุกท่านได้ เชิญชมเข้ามาดูที่นี่แล้วก็เปิดจองได้ทันทีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ราคา ตารางวาละ หนึ่งพันหกร้อย บาทหรือประมาณไร่ละ หกแสนสี่หมื่น บาทนะฮะราคาต่อไร่นะครับนี่คือราคาไม่แพงนะครับ ผมอยากเชิญชวนนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ถ้าท่านใดที่พอจะมีเวลาแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับผมขอนำเสนอแปลงที่ดิน บ้านสวนดงดงละครที่นี่ ไว้เป็นตัวเลือกให้ท่านได้เข้ามาดูก่อนนะครับแล้วก็มาดูเรียบร้อยแล้วค่อยตัดสินใจนะครับติดต่อนะครับพี่พัฒน์ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้าสวัสดีครับ